ท้องนะคะ ก็นอนราบลงไปนะคะ แล้วก็ยกศีรษะขึ้นเล็กน้อยค่ะ เหมือนกับว่าเราจะทำซิทอัพนะคะ แต่ว่าไม่ต้องยกขึ้นมาจนสุดแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็กำมือแล้วก็ลูบนะคะ ออกแรงกดเบาๆ แล้วก็ลูบจากนะคะบริเวณหน้าท้องขึ้นมาด้านข้างตัวนะคะ แบบนี้ทั้งหมด เจ็ด ครั้งแล้วทำซ้ำสามรอบเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลย ก็จะช่วยบริเวณหน้าท้องนะคะ บางท่านบอกว่าเอ๊ะถ้าง่ายๆแบบนี้จะลดได้จริงหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วถ้าคุณลองทำเอง คุณจะรู้เลยว่ามันจะรู้สึกเกร็งนะคะ จะรู้สึกเกร็งแล้วก็คุณจะได้ในการลดเหมือนกับว่าคุณออกกำลังกายนะคะ โดยที่สามารถทำง่ายๆที่บ้านได้นะคะ แบบนี้เลย เจ็ด ครั้งนะคะทำซ้ำทั้งหมด สาม รอบด้วยกันนะคะ ทำซ้ำแบบนี้ สาม รอบ เอาละค่ะครบแล้วนะคะท่าต่อไปก็จะช่วยลดบริเวณสะโพกนะคะ เป็นเซลลูไลท์หรือว่าไขมันส่วนเกินที่บริเวณสะโพกแล้วก็ต้นขาด้านบนนะคะ ยกขึ้นเล็กน้อยค่ะ ในขณะที่คุณยกขึ้นแบบนี้แน่นอนค่ะ คุณจะรู้สึกเกร็งนะคะ แล้วก็เวลาที่คุณเกร็งแล้วค่ะ คุณใช้เขาเรียกว่ากำมือนะคะ แล้วก็ลูบขึ้นแบบนี้ จากสุดแขนเลยนะคะ จนถึงบริเวณใต้หน้าอกนะคะทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ครั้งละเจ็ดครั้งแล้วก็ทำซ้ำสามรอบนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะทำซ้ำแบบนี้ก็จะช่วยให้ร่างกายของคุณนะคะ มีรูปร่างที่สมส่วนมากขึ้นนะคะสามรอบแบบนี้เลยนะคะเอาละค่ะครบเรียบร้อยนะคะ ทั้งหมด สี่ท่าด้วยกัน ต้นแขนด้านต้นขาด้านใน ต้นขาด้านนอกนะคะ รวมถึงหน้าท้องแล้วก็บริเวณสะโพกนั่นเอง